สวัสดีครับ พบกับรายการกิจชีวิตกับด้านกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ท่านที่เข้ามาชมในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ ในช่องนี้นะครับผมก็จะประชาสัมพันธ์ว่า เรื่องราวต่างๆที่เป็นกระแสอยู่ ในสังคม โดยสื่อกระแสหลักนำเสนอ บางครั้ง อาจจะไม่ครบถ้วน หรือบางครั้งอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริง ผมจะนำมาวิพากษ์วิจารณ์ ในแง่มุม อีกแง่มุมหนึ่ง อาจจะไม่ตรงกับสื่อกระแสหลัก หรืออาจจะเห็นด้วยกับสื่อกระแสหลัก ก็เป็นเรื่องๆไป ท่านที่เข้ามาแล้วก็ ขอให้ดูให้จบนะครับแล้วก็ขอให้ติดตาม คลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับวงการบันเทิง ก็อีกแล้วคือดารานักร้องนักแสดงทำอะไรก็มักจะเป็นข่าว ใครทำความดีผมก็จะชื่นชม ใครทำความ ไม่ดี ผมก็จะวิพากษ์วิจารณ์ นะครับแต่เรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงๆเรื่องเล็กน้อย ไม่ได้เรื่องร้ายแรงไม่ได้ใหญ่โตอะไร ไม่ได้ฆ่ากันตายไม่ได้ มีเรื่องตีรันฟันแทง หรือเรื่องของการโกงไม่ใช่ครับเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเลยทีเดียว ก็คือว่ามีดาราภาพยนตร์คนหนึ่งก็ไปทานอาหาร แล้วก็ไปพบกับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ไปทานอาหาร ในสถานที่เดียวกัน แล้วปรากฏว่ามันเป็นบุฟเฟ่แต่มันเป็นบุฟเฟ่แบบไฮโซนะ บุฟเฟ่แบบ แบบ แบบแพงอ่ะ เพราะว่าคนที่ไปกินก็เป็นคนที่ พอจะมีฐานะ ถ้าเป็นคนจนๆอย่างผมก็คงไปกินไม่ได้หรอกก็ได้แต่กินหมูกระทะบุฟเฟ่ข้างถนน เรื่องก็มีอยู่ว่าก็ไม่มีอะไรครับก็ไป ไปตักอาหารเนี่ย มันเป็นบุฟเฟ่จริงนะแต่มันก็เป็น แบบอาหารดีๆไปตัก แล้วก็ อาหารก็กระเด็นใส่กระเด็นใส่ ใส่เสื้อของ คนที่ออกมา มามาไลฟ์ TikTok ก็เป็นจุดๆนิดๆหน่อยก็ก็ก็ไม่ได้ ไม่ได้เยอะอะไรแต่จริงๆแล้วมันมันก็อารมณ์เสียนะเพราะเขาเสื้อเขาสีขาวด้วย คือไม่ต้องอะไรกระเด็นใส่หรอกทำน้ำหกนิดเองตัวเองทำหกยังโมโหตัวเองเลย อ่ะเพราะมันเหมือนกับมันไม่ค่อยสบายใจ ในการที่เสื้อผ้าต้องมีอะไรเปื้อนนะครับ หญิงสาวคนนี้ก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับแต่เปิดเผยหน้าเต็มๆเลย ก็ลงใน TikTok ก็บอกว่าไปทานอาหารบุฟเฟ่หรูใจกลางเมือง เป็นมิชลินสตาร์ มันคืออะไรมิชลินสตาร์ไม่รู้หรอกเขาบอกมาอย่างนี้ แล้วก็โดนดาราคนหนึ่ง ชื่อเล่นว่าปอชื่อจริงว่าอ ทำอาหารตกใส่ผ้าเลอะเสื้อผ้าเลอะมันเพราะมันแต่คุยเล่น และได้เอ่ยคำขอโทษคำเดียวว่า sorry เจ้าตัวรู้สึกไม่ได้แสดงถึงความจริงใจจึงมองหน้าไม่ตอบรับคำขอโทษแต่ฝ่ายหนึ่ง ด่าสวนกลับมาว่า no manner เขาขอโทษเราพูดว่า sorry เรามองหน้าเขา ไม่ตอบ ก็คือ พอเกิดเหตุนี้ดาราคนนี้ก็คงออกมาขอโทษอ่ะ I'm sorry แต่ ผู้หญิงคนที่เสื้อเปื้อนก็ยังไม่พอใจอ่ะยังหน้าคงจะขึงขังอ่ะทำนองนี้แล้วก็ต่างคนก็ต่างหันหน้าไปแล้วก็ ดาราก็ พูดคำว่า no manner พูดแบบพูดลอยๆนะครับ ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้เขารู้ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง นะ แล้วเขาก็ บอกว่า พอเขาขอโทษเราพูดว่า sorry เราก็มองหน้าเขาไม่ตอบ เพราะเราสตันอยู่ มัวแต่เล่นกันอยู่ได้จนกระเด็นมาโดนเสื้อผ้าเราเลอะเทอะไปหมดเลย แล้วมองหน้าชีว่า เอ๊ะเขาเป็นดาราหรือเปล่า แล้วอย่างที่สองก็คือการขอโทษคำเดียวด้วยคำพูด sorry มันไม่ยังไม่ได้แสดงถึงความจริงใจ จริงๆเขาควรจะถามพี่ว่าเป็นอะไรไหม Are you okay เสื้อผ้าสีขาวด้วยเลอะไหมคะ เขาเป็นดารามันจะดูน่ารักมากเลยเราก็จะหายโกรธทันทีแต่นี่ sorry คำเดียวเราก็มองหน้านางไม่ได้ตอบ แค่เราไม่ตอบมันด่าฉันเลยนะว่า no manner พี่ก็ด่ามันกลับสิ Why you say other people no member you think people don't understand you say มันก็เลยด่าพี่ใหม่เป็นภาษาไทยว่าไม่มีมารยาท พี่ก็เลยด่ามันกลับว่าคุณนั่นแหละไม่มีมารยาท ครับเรื่องของเรื่องก็มีเท่านี้เองอะ คือมันไม่ควรจะเป็นเรื่องแต่มันก็เป็นเรื่องได้นะ ปรากฏว่า อักษรย่อ ชื่อเล่นว่าปอชื่อจริงว่าอ ก็คือ แป้ง นะครับ แป้งก็คือออนจิราแหลมวิไล นะครับ ผู้จัดการส่วนตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่า เรื่องที่อยู่ในคลิปมันก็เป็น แป้งออนจิรา จริงๆแต่ คุณแป้งเขาก็ได้ขอโทษไปแล้วถึงสองครั้งแต่คนนี้ไม่ตรงกันแล้วนะ ไอ้คนที่มา ลง ติ๊กต็อก บอกว่าขอโทษครั้งเดียว sorry ส่วน ผู้จัดการมาบอกว่า แป้งนี่ขอโทษสองครั้งอ่า แล้วก็โดยไม่คิดว่าจะไประบายใน ติ๊กต็อก แต่ตอนนี้แป้งกำลังยุ่งเรื่องคดีที่โดนโกงเงินสามล้านบาทอยู่ อีกหนึ่งถึงสองวันจะออกมาชี้แจง นะครับ ก่อนจะมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์เรื่องนี้ นะครับเพราะสิ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องแบบกระจอกมากอ่ะ ไม่ควรที่จะมาเป็นข่าวซะด้วยซ้ำไป แต่มันมีประเด็นที่ผมจะมาพูดเรื่องนี้ นะครับก็คือยกเรื่องนี้ มาพูดให้ฟัง ว่ามันเป็นอย่างไรแต่มารู้จักออนจิราแหลมวิไลก่อน ชื่อแป้งนะครับเขาเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เข้าวงการ โดยมีโอกาสทดสอบหน้ากล้องในวัย สิบแปด ปี ก่อนจะโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องสายล่อฟ้า ซึ่งเป็นผลงานเรื่องที่สองของแป้งหลังจากเรื่องแรกสุริยันจันทรา หนังฟอร์มยักษ์ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหนังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะไม่ใช่แป้งไม่ได้ประสบความสำเร็จ เรียนประถมที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยมัธยมที่นิวซีแลนด์ ปริญญาตรีธรรมศาสตร์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีสาขาวิชาบริหารธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นชีวิตส่วนตัวนะครับก็คือโอ้โหคบกับภูมิ หิรัญพฤกษ์เกิกพลมัสยวานิชและฟ้าดำรงชัย ก่อนทำพิธีมั่นกับร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์กุลดีลก บุตรชายของพลตำรวจโทชัดกุลดีลก หลังจากคบกันได้สองปี จัดพิธีไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ได้แต่งงาน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็มั่นแล้วก็แต่งงานในปีเดียวกันไงมั่นกันยาแต่งตุลา ที่โรงแรมพลาซ่า แอน ทินี โดยมีคุณอนุสรณ์อมรฉัตรเป็นประธาน และถัดมาสามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ออนจิราก็ให้มาสัมภาษณ์ว่าได้หย่าร้างกับสามีแล้ว เนื่องจากทัศนคติและการใช้ชีวิตไม่ตรงกัน หลังจากนั้นเธอก็มาคบกับ รณเดชวงศาโรจน์แต่ก็เลิกลากันไป ปัจจุบันแต่งงานใหม่กับชาวสิงคโปร์มีบุตรสาวชื่อ น้องเรอา คลอดที่สิงคโปร์นะครับนั่นคือคือประวัติ คุณแป้ง ออนจิรา ก็เป็นดารานักร้องไม่ใช่นักร้องเป็นนักแสดง จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ควรจะเป็นข่าวเลย มันไม่สมควร ไม่มีคุณค่าที่จะเป็นข่าวเพราะว่ามีคนสองคนที่ มีปัญหากันแล้วออกมา คุยกันใน ติ๊กต็อก มันเป็นเรื่องที่เล็กมาก แต่ผมอยากจะบอกให้ว่าการเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือการที่เป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะ มันต้องข่มอารมณ์ต้องควบคุมอารมณ์ ตลอดเวลา ต่อหน้าสาธารณชน ทำอะไรผิดนิดนิดหน่อยมันก็จะเป็น มันก็จะโดนกระหน่ำซ้ำเติม โดยเรื่องจริงๆมันเรื่องเล็กน้อย และในความเป็นจริง ในเรื่องจริงในบริบท ของตอนมีเรื่องตอนนั้นน่ะ เราก็ไม่ได้เข้าไปเห็น ว่าหญิงสาวคนที่ออกมา เล่าใน ติ๊กต็อก เนี่ย ที่เขาพูดแต่บรรยากาศมันเป็นยังไง การที่ ออนจิราหันไป sorry สายตาน้ำเสียงก็เป็นยังไง แล้วคนที่ได้รับการขอโทษน่ะสายตากิริยาท่าทางเป็นอย่างไร ทำให้เขาก็พูดลอยๆไม่คำหนึ่ง เป็นภาษาอังกฤษ ว่าไม่มีมารยาท ส่วนการที่คนไทยพูดกับคนไทยแล้วพูดภาษาอังกฤษนี่มันก็มันก็กวนนะ มันก็แบบว่า เหมือนบ่งบอกถึง ถึงนิสัยถึงกมลสันดาน นะ ว่า จะอวดว่าพูดภาษาอังกฤษได้ ทั้งๆที่คนที่พูดภาษาอังกฤษได้มันก็ไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรเลย มันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่เรา การที่พูดภาษาไทยไม่ชัด อย่างผมเนี่ยอักขระควบกล้ำก็ไม่ค่อยได้เนี่ยมันมีความสำคัญมาก ไม่ใช่ว่าพูดภาษาอังกฤษเป็นแล้วก็จะเลิศเลอ คนที่พูดภาษาอังกฤษตกอับเยอะแยะมากมาย คนที่พูดภาษาไทย ไม่ชัดกับประสบความสำเร็จร่ำรวย นะ อย่างเช่น คุณสมสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ซึ่งตอนนี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะ นั่นนะท่านพูดภาษาไทยไม่ชัดเลยผมฟังท่านมาเมื่อสิบปีแล้วอะพูดออกเสียงจีนจีนอยู่เลย ท่านก็เป็นถึง รองนายกรัฐมนตรีนะเป็นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพราะฉะนั้น ถ้าคนไทยเจอคนไทยพูดภาษาอังกฤษถ้ามาพูดกับผมนะผมถือ เหมือนกับคนใต้ ถ้าคนใต้ด้วยกันมาพูดภาษากลางมาพูดภาษา เทพเขาเรียกภาษาเทพคนกรุงเทพ คนใต้เขาจะไม่คบกันเลย เราเป็นคนไทยเราก็ควรพูดภาษาไทยนะ ออนจีรา แต่ถ้าคุณพูดในบ้านพูดเพื่อให้ลูกคุณได้รู้ภาษาอังกฤษคุยกับลูกคุยกับคนในครอบครัวเป็นการฝึกภาษาอังกฤษนี่ไม่เป็นไร เรื่องนี้ก็โชคดีนะต้องต้องระวังตัวนะดีนะผู้หญิงคนนี้นะที่ออกมา มาไลฟ์ใน ติ๊กต็อก เขาไม่ตบให้ก็บุญหัวละ มันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมา ครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือตอนจริงๆอ่ะพวกดาราพวกนักแสดงพวกนักร้องบางทีมันก็เหนื่อยนะ และภาพภาพภาพความน่ารักในการที่เขาบรรจงแต่งไม่ว่าเขาจะ ไลฟ์สดไม่ว่าเขาจะสัมภาษณ์ มันก็เป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ เราก็ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริง อย่างเช่นดาราที่มาเป็นพิธีกร ก็ไม่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ อย่างคุณกรรชัยเนี่ย คุณกรรชัยก็ทำรายการดีมาก มีหลักมีการแต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณกรรชัยเป็นคนอย่างไรเพราะเขาเป็นดารา พอดาราเวลามันทำอะไรมันก็จะเนียน เขาอาจจะไม่ได้ เสแสร้งก็ได้แต่เราก็จะระแวงไปในใจอยู่แล้ว ใช่ไหม อันนี้มันเป็นเป็นสิ่งที่ ดารานักร้องนักแสดงหรือคนมีชื่อเสียงต้องเจอกับสภาวะแบบนี้ มันก็จะหลุดพ้นความเป็นดาราไปไม่ได้แต่ตอนแรกๆมันดีพอเป็นดาราแล้วมันก็ มีคนรู้จัก มีคนมาทักทาย เชื่อเถอะคนที่มาขอถ่ายรูปคนแรก ตอนที่คนคนนั้นเพิ่งเริ่มจะมีชื่อเสียงเขาจะดีใจมากๆดีใจสุดๆเลย แต่พออยู่นานเข้านานเข้าเขาจะรำคาญ ว่าจะมาถ่ายหายอะไรกันนักหนาวะ กูก็อยากจะมีเวลาส่วนตัวของกูบ้างดาราก็เลยไม่ค่อยออกสังคมไม่ค่อยไปในที่สาธารณะก็อยู่อยู่ในพื้นที่ของเขา เพราะว่ามันจะรำคาญนะ ไม่ให้ถ่ายรูปก็โดนด่า ให้ถ่ายรูปทำกิริยามารยาทไม่ดีก็โดนด่า ก็มีแต่โดนด่ากับโดนด่า ทั้งนั้นนะก็อย่าออกไปไหนเลยดีกว่า นะ มันก็เป็นอย่างนี้ แต่เรื่องนี้เดี๋ยวอีกวันสองวัน เขาจะออกมาชี้แจงออนจิราจริงๆก็เป็นข้ออ้างครับไม่จำเป็นต้องรอวันสองวันหรอก และคดีโดนโกงเงินสามล้านบาทเนี่ยมันก็ไม่ต้อง ไป เดินเรื่องในคดี ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกเขาแค่ออกมาไลฟ์ประมาณสองนาทีเท่านั้นเองปรากฏว่าคงยังไม่รู้จะพูดอะไร ว่าต้องประชุมก่อนนะว่าเฮ้ยจะทำไงดีวะ สิ่งที่ต้องทำนะออกมาขอโทษ จบ จะผิดหรือถูกไม่รู้ ขอโทษ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากเลยแต่ถ้าออกมาต่อกรมาตีกลับผู้หญิงคนนั้นมันก็ไม่จบหรอกเพราะตัวเองเป็นคนผิดไงตัวเองทำเศษทำอาหารกระเด็นไปใส่เสื้อเขามันผิดเต็มประตูอยู่แล้วอ่ะ มันผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ส่วนไปขอโทษเขา ไป sorry พูดภาษาอังกฤษ ไปกวนเขา เขาจะให้ให้อภัยไม่ให้อภัยมันเป็นสิทธิ์ของเขาเสื้อเขาเปื้อนไง ใช่ไหมแล้วทั้งทั้งที่ผู้หญิงคนนี้ที่พูดมาก็ ก็บอกว่าไม่เห่อดาราแต่จริงๆถ้าไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นเขาอาจจะไปขอเซลฟี่ ถึงไม่เห่อดาราจริงแต่เจอดาราก็อยากจะเซลฟี่หรือเปล่าวะ ใช่ไหม แต่ผมก็อยากบอกพวกเราทุกคนนะพวกผู้หญิงนะสาวๆนะ ที่ ดูไลฟ์ของผมนะ อย่าถ่ายรูปกับดาราโดยเด็ดขาด เชื่อผม เพราะถ่ายแล้วมันตัวเองไม่ได้ดูดีขึ้นเลยหนึ่งดาราเขาสูง ใช่ไหมสูงร้อยเจ็ดสิบขึ้น สองเขาสวย หนึ่งเราสูงพอไหมสูงเท่าเขาไหม เราสวยพอไหม แล้วพอไปถ่ายรูปคู่ออกมามันแบบ มันไม่โอหรือเปล่า อย่างผมนี่นะ ถ่ายรูปกับดาราผู้หญิงอะผมจะถ่าย แต่ถ้าถ่ายรูปกับดาราผู้ชายผมจะไม่ถ่ายผมเรื่องอะไรจะไปด้อยค่าตัวเองวะไปถ่ายรูปกับคนหล่อกว่าเราอะ มันโก้มันเท่ตรงไหนอะใช่ไหม นี่ก็คืออยากจะบอกจะเตือนพวกเรานะ อย่าไปถ่ายเลย ถ้าจะถ่ายก็ต้องให้ดูมันดีหน่อยให้เขานั่ง หรือให้เขาย่อเซลฟี่ตัวเท่าๆกัน เออ เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างก็เป็นเรื่องแบบ ผ่อนคลายบ้าง ขำๆบ้างนะครับเพราะคลิปแต่ละผมบางเรื่องมันก็ ก็แบบ ก็รุนแรงบางครั้งก็มันก็ เวลาฟังเรื่องราวอะไรที่มัน มันหนักๆนะมันก็จะไม่ประเทืองปัญญาไม่ใช่ประเทืองปัญญามันจะไม่ประเทืองจิตใจเท่าไหร่ครับ ตื่นเช้ามาเวลาดูข่าวฆ่ากันตายเอาน้ำกรดสาราดยิงกัน เราก็จะ จิตก็จะตกไปด้วย แต่ถ้าตื่นเช้ามาก็ดูรายการสนุกสนาน คลายเครียด จิตเราก็จะดีไปด้วย นะ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรบ้างก็อยากจะ นำเสนอเรื่องนี้มันไม่ได้เรื่องคอขาดบาดตายเลยครับดาราเขาก็คือคนนะ เขาก็มีโลภโกรธหลงเขาก็มีโมโหบ้างอ่ะเขาไม่ใช่เป็นโสดาบัน <laughs> ที่จะต้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสดีกับทุกคนจริงๆแล้วแต่ละคนเขาก็เครียดมาแล้ว เท่านั้นเอง เพียงแต่ดารา มันก็ต้องระวังตัวนิดนึง นะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งทะเลแก้ว มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ และผมก็ เป็นอดีต กรรมการสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม นะครับ ผลงานผมก็คือส่งเพื่อนไปรับ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ได้หนึ่งคนนะครับ นะตรงนี้ก็คือเป็นศาลเจ้าพ่อทะเลแก้วด้านหลังนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะครับเพราะว่า นิสิตนักศึกษาครูบาอาจารย์ก็จะมาไหว้มาขอพร มาบนบานศาลกล่าวที่นี่ ด้านขวามือก็จะเป็นบ่อน้ำ ที่มีปลาเยอะมากเขาก็เอา อาหารมาเลี้ยงปลากัน นะครับ ท่านที่เข้ามาชมในช่องกริชโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ ฝนก็ตกนะครับก็ต้องเห็นใจคนกรุงเทพแล้วก็คนระยองคนอยุธยา คนในจังหวัดต่างๆนะครับที่เกิดอุทกภัยแล้วก็บางครั้งก็น้ำก็พัดบ้านหายไปทั้งหลังเลย ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ รัฐบาล รัฐมนตรีสสผู้ว่า หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ไปช่วยเต็มที่แหละครับ มีอะไรเยียวยาได้ก็จะจัดการเดี๋ยวนี้ข้าราชการไทย ก็มีหัวใจที่ทำงานให้ประชาชนกันเยอะมากจริงๆ ก็สู้ต่อไป นะครับ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดชีวิตต้องดำเนินการ ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ท่านที่อยู่สายมูเตลูก็มาช่วยกันทำสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม นะครับผมจะสร้างที่วัดราชบูรณะพิษณุโลก บริจาค หนึ่งพัน บาทก็เขียนชื่อนามสกุลจะติดที่ฐานไว้นะครับ บริจาคกันมาพูดคุยกันมาใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook กฤษพลเดชวิสัย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณแฟนคลับตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม เก้าหมื่น แปดร้อยคนนะครับ ภายในเดือนตุลาคมน่าจะครบหนึ่งแสนนะครับผมก็จะจัดพิธีฉลองโล่จาก YouTube แบบยิ่งใหญ่เลยจริงๆ พี่ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี